รู้จักของเว่งไหม รู้จักไหม ไปดูไปเปิดดูไหม คนเอารัดเอาเปรียบใช่ไหมไม่ใช่คนหลอกเรานะ งานนี้แหละ มันจะได้ไปหลอกเขาบ้างนี่ไหม ชอบเลยเด็ก <laughs>
หายใจไม่ดีอ่ะ
หายใจไม่ดีใช่ไหม
ใช่แล้วก็ปวดเข่า
อ้าวไปเข้าไปเข้า อากาศมันร้อนไป ร้อนไปดิ เย็นไหม ฮะ เหรอ เย็นไหม เย็นไหม ไม่เย็น เย็นไหม
อยู่แล้ว
เอาไปดู
ปล่อย พลังงานมันร้อน เอาไว้สูง
ก็เย็น
หนูปวดเข่า
เราทำแบบนี้
ทำที่เผลอ ถึงจะเข้าที่ อ้าวเดินดูเอาที่ยังไปดู เขาหมดแล้วนะ
หนูปวดเข่านะ
เดินดูสิ เดิน เดินก่อน เบาขึ้นไหมเวลาเดินอ่ะ
ไม่เจ็บเดี๋ยว
ถ้าเวลามันเดินมันเบาขึ้นก็ อย่าไปสนใจมัน
ไปหาหมอบอกนะว่าข้อเข่าเกิน
ไม่เป็นไรตอนนี้เราเดินแล้วมันเบาขึ้นไหม ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่ไม่เป็นไร ทำสัก300ที่วัดนะ ทำด้านที่สงหน่อยนะ วัดไหนก็ได้ ไม่มีอะไรแล้วเข่ามันดีแล้วนี่
เนี่ยหนูจะไปโดดหอนะไหวไหมเนี่ย
ไปโดดทำไมเล่า
เอ้า
เรา
มันเป็นหนูเป็นหน้าที่ของหนูไง
เหรอ
หนูต้องไปฝึก
ไอ้นะ
หนูต้องไปฝึก
หรือว่าจะไปคิด อย่าไปโดดนะ นอกหน้าต่างอย่าไปยืนด้วยเข้าใจไหม เราต้อง มีชีวิตสู้ต่อไป
ไม่ใช่
นะ
ต้อง
อ๋อเจ้าหน้าที่โดดหอ
ใช่
อย่าหมดกำลังใจนะเราก็ต้อง
หลายคนที่ต้องลงชื่อ
อ่ะเข่ามา เข่าเลย
ถนัดเลยเหมือนคนขาเป๋เลย
ไปโดดเยอะดิโดดแล้วซนเลย
ยังไม่ได้โดดกำลังจะไปเดือนหน้า
เข้าไป
ที่สิริรักษ์ใช่ไหมเขาส่งให้ที่สิริรักษ์
อยู่แล้วพี่ไปไหนเห็นเดินออกมาแล้ว
หาเข่าไม่เจอโอ๊ย จะเดินได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นๆตรงนี้เนี่ยจับดูที่เนี่ยจับดูที่เนี่ย
เจ็บ เจ็บ มันบวม ตรงเนี้ยบวม
กันนั่นนะมันต้องทำให้มันหายบวม มันก็บวมอย่างนี้สิ เอาอยู่เฉย เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเป็นก้อนเบลอเลย
เจ็บ
ไปให้คนเขานวดมั้งสิตรงเนี้ย
โอ้ นี่นวดนี่หนักกว่านี้ที่เจ็บมือหนักนั้นเลยหมอ
เอ้า
หนูเคยนวดมาแล้ว
หมอเขาบอกเนี่ยบีบรถก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นก้อน
โอ้
มันเป็นตรงเนี้ยแหละ สักทีดีกว่า เห็นไหมเคาะเบาๆแบบเนี้ย
เจ็บ
นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
เจ็บเจ็บเจ็บครั้งนี้
เอาเดินดู
โอเค หายใจไม่ทั่วท้อง
เดิน
เบาเลย
เบาแต่ยังเจ็บอยู่
เดินไปก่อนเดินไปเดินมา เดิน จะได้รู้ เดิน เดินอีก
หมอคะถ้าดูดวงท่านจรเมื่อไหร่
เดินอีก
ไม่ทราบค่ะโทรมาเมื่อเช้านี้ เขาบอกให้มาบ่าย3 โมง ไม่ได้ทัก
เดินอีก เป็นไง
หายใจไม่ออก
ขาเป็นไงมันเดินได้คล่องยัง
ได้แล้วค่ะ
ฮะ เบายัง
เบาแล้วค่ะ
เดินอีก
เดินแต่ก็ เดินจนผอมแล้วนะ
เป็นไงเดินคล่องยัง คล่องยัง
ค่ะ
หายเจ็บแล้วยัง
นิดหน่อยยังอยู่นิดหน่อย
ดีแล้วดีแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณเนาะ
ถามเรื่องเงินให้หน่อยดิ ถามเรื่องเงิน
หลายเรื่องจริงเลยคนเนี้ย
ถามเรื่องเงินเยอะด้วยมีเป็นล้านเลยมาค่ะ
เราอะมันติดบน บนก็ไม่ได้แก้
ก็มันยังไม่ได้อะ
แล้วมันเคยได้มั้งหรือยัง
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยก็ต้องแก้
ไม่ตามกำหนดเนี่ย
ไม่ได้บุญเรามันมีแค่นั้น
ขอไปแสนได้หมื่นนะ
อ่ะขอไว้แสนได้หมื่นเบื้องบนให้ไหม แต่บุญเขาแค่นี้
ไม่ครบ
นี่แหละเราปัญหานี่เราถึงโดน เบื้องบนเขาเล่นอยู่เรื่อย ทำให้เจ็บนู่นเจ็บนี่ เราสมมติเราขอล้านหนึ่ง
ไม่แข็ง
แต่บุญเรามีอยู่แค่นี้เบื้องบนเขาก็ให้แล้วนะ ต้องแก้บนไหมอย่างนี้
ต้องแก้
ต้องแก้ระดับหนึ่ง
ใช่
รู้จักบัญญัติไตรยางไหม เราต้องแก้ระดับหนึ่งถูกต้องไหมแต่เราไม่แก้เลย
ของใคร
เบื้องบนเขา
ไม่จะได้ไม่ต้อง
เล่นเลย
ไม่ต้อง
ปวดนู่นปวดนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่นี่แหละสาเหตุหลัก
ได้ละแสนแค่สักพัน
ใช่
ได้ไหม
อืม
เข้าใจไหมเนี่ย เราเป็นซะอย่างเนี้ย <laughs> แล้วใครจะช่วยเราได้ล่ะเข้าใจไหม หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านถือมาก กล้าขอเบื้องบนเขาก็กล้าให้
อืม
แต่ให้ตามบุญ
อืม
แต่ถ้า
ลงท้ายด้วย
ไม่แก้บนไปไง
เตียง
199
นี่
ร่างกายเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจะปิดเงินทุกทาง เข้าใจคำว่าปิดเงินทุกทางไหม
ใช่
แล้วเราจะดิ้นไปไหนอ่ะ
อืม
ดิ้นไม่ออก นี่ไงเราถึง
เรื่องเวลาชำระหนี้สงฆ์
ใช่ต้องชำระหนี้สงฆ์ไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้านึกออกก็ไปแก้ที่เราบนไว้ ถ้านึกไม่ออกตู้ชำระหนี้สงฆ์เลยบอกขอแก้บนขอแก้บนขอแก้บนไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม
แล้วอยู่วัดอาจารย์แย้มเขายกไปหมดแล้วอะชำระหนี้สงฆ์ตู้อะ
มี
วัดไหนก็ได้
วัดไหนก็ได้
เขายกไปหมดแล้วตู้
ยุ่งกับเขาอีก
เขายกตู้ไปหมดแล้วจะมาที่ไหนนะ
ยุ่งเขาอีก
ตั้งหลัก
เราทำแต่ว่าป่าทำไร
โอ้ปวดหลังนิดหน่อยครับ
ก้มหน่อยนะ
ครับ
ไปทำคนเท่าไหร่เนี่ยคือที่จำได้
คนละ300เท่าไหร่
อันนี้สัก4แล้วกันนะพี่นะ
ครับผม
ชำระหนี้สงฆ์ดีกว่า
อ๋อของใคร ให้ถ่ายป่ะถ่ายให้ดิ ก็ไม่รู้
ดีแล้วนี่นะพี่ลองเดินดูสิ
กดไม่ถูก กดไม่ถูกกดไม่ได้
เราเบาบางเลย
พี่ไปทำบุญนะ
ครับผม
เทเกิดได้พี่เลยคิดงูเห่าแมวเจ้ากรรมทั้งหมดอยู่นะ เป็นไงเยอะ อ้าวนึกถึงกรมหลวงมั้งนะ หลวงพ่อน่ะคุ้มครองเรื่องงู ใช่ไหมนึกถึงท่านเปล่า ตามมาตลอดนะ